อ่าหัวข้อที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับก็คือมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้สอบถามเข้ามาว่าสอนวิธีจำคอร์ดเพลงหน่อยว่ามีหลักการอย่างไร แล้วก็มีวิธีคิดหรือว่าวิธีจะนำไปใช้อย่างไรนะครับอ่ะครูตั๋วจะแบ่งอย่างนี้ก่อนเนาะเวลาคอร์ดในเพลงเวลาเราเล่นนะครับสำหรับมือใหม่เนาะเราจะ <coughs> ต้องไปโหลดหรือว่าเราจะต้องไปแคปหน้าจอมา อันนี้ครูตั๋วแนะนำนะครับ อันนี้เป็นการ อ่าเป็นโหลดเพลงมาจากเว็บนะครับ แล้วก็เอามาปริ้นลงกระดาษนะครับ แล้วก็แทรกรูปภาพเข้าไป หรือว่าท่านจะปริ้นมาจากคอร์ดหรือจากเว็บเพลงก็ได้เว็บไปที่เขาแจกเพลงก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันนะครับ โดย ลักษณะก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นกระดาษอย่างนี้นะ ตัวขอยกตัวอย่างง่ายๆเนาะคอร์ดนี้ก็จะมีเพลง เพลงนี้ชื่อเพลงรักเดียวเนาะรักเดียวนะครับ เราจะจำยังไง เช่นนะครับ เราจำท่อนเพลงยังไง แล้วก็เราเอาไปใช้ในเพลงยังไงนะครับ ดูนะบนเนื้อเพลงมันจะมีอยู่ มันจะมีบอกลักษณะคอร์ดอยู่ เช่นคำว่าบอกให้รู้ไว้เห็นไหมครับ มันจะมีคอร์ด G ใช่ไหมหัวใจรักจริงมันจะมีคอร์ด D ไม่เคยทอดทิ้งมันจะมีคอร์ด C ให้ใครเสียใจมันจะมีคอร์ด G นะครับ ตัวผู้พันนี้มันจะมีคอร์ด C เขาเรียกหลายใจมันจะมีคอร์ด G จะให้ทำไงมันจะมีคอร์ด D ใช่ไหมทีนี้เวลาเล่นนะ เวลาเล่นนะครับ ให้เราท่องเป็นคอร์ดเพลง นะครับ ให้เราท่องเป็นคอร์ดเพลง เช่น บอกให้รู้ G อย่างเงี้ยหัวใจรักดี ไม่เคยทอดสี ให้ใครเสียจีอย่างเงี้ยนะครับอ่ะตรงนี้อาจจะสูงนิดนึง ตัวอาจจะเสียงไม่ถึงนะครับอ่าเราก็จำให้เป็นลักษณะอย่างนี้บอกให้รู้จี หัวใจรักดี ไม่เคยทอดสี ให้ใครเสียจีนะครับ ตัวผู้พันสี เขาเรียกหลายจี จะให้ทำดี อ่าโอ้ย อย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับทำไมเราต้องท่องคอร์ดอย่างนี้นะครับทำไมเราต้องท่องคอร์ดอย่างนี้เราท่องคอร์ดเพื่อจะให้เราจำคอร์ดที่จะลงในจังหวะที่ มันเป็นเนื้อเพลงเช่นบอกให้รู้ไว้อ่ามันลงจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะตกเนาะในทางทฤษฎีดนตรีนะครับมันก็คือเล่นลงให้ตกจังหวะคอร์ดนั้นพอดีบอกให้รู้ไว้จี หัวใจรักจริงดีนะครับไม่เคยทอดทิ้ง C นะครับ ต่อไปเราก็เปลี่ยนเป็นบอกให้รู้จี หัวใจรักดี ไม่เคยทอดสี ให้ใครเสียทีนะครับแบบนี้นะครับเราจะ รู้ว่า ในเนื้อเพลงท่อนนั้นคำนั้นนะครับเป็นโน้ตอะไร นะครับเราก็จะจำคอร์ดเพลงได้โดยอัตโนมัตินะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และก็เป็นวิธีที่ลัดที่สุดนะครับลัดที่สุดในที่นี้หมายถึงว่าคุณต้องจำทุกคนต้องจำคอร์ดได้ก่อนนะว่าคอร์ดนี้เป็นคอร์ด G นะ นะครับต้องดีดคล่องพอสมควรจำคอร์ดใน fingerboard หรือจำคอร์ดใน คอกีตาร์คล่องพอสมควรแล้วเราถึงมาทำหลักการนี้นะครับเพราะหลักการนี้จะเป็นหลักการเชื่อม นะครับความเข้าใจระหว่างโน้ตในคอกีตาร์และก็โน้ตที่เราฝึกนะครับหลักการนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับจำคอร์ดได้นะครับไม่ช้าก็เร็วไม่เร็วก็ช้าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะจำคอร์ดในเพลงได้แน่นอน นะครับส่วนจะเปลี่ยนคอร์ดทันไหมขึ้นอยู่กับคอร์ดที่เราเอามาเล่นเช่นบางคนอาจจะเอาเพลงง่ายๆเช่นเพลงอย่างเงี้ย นะครับเพลงนี้ชื่อเพลงไม่เคยอย่างเงี้ยนะครับไม่เคยเนาะอย่างนี้เนาะ มันจะมีไม่กี่คอร์ดมันจะมีแค่ห้าคอร์ดนะครับมันก็จะจำได้ง่ายหน่อยนะครับมันก็จะจำได้ง่ายหน่อยเช่นนะครับฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหนมันก็จะมีแค่สี่คอร์ดเออสามคอร์ดเนาะ C ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ต่อไปก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราเพลงมาปั๊บเราก็ท่องเป็นคอร์ดครับ C ไม่เคยรู้ G ที่สำคัญ F มีค่าแค่ C อย่างเงี้ยนะครับเราก็รู้ว่าอ๋อคอร์ดที่มันลงนั้นนะครับตรงจังหวะตรงไหนนะครับ เป็น pattern อะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรแล้วก็เวลาเราท่องเนื้อนะครับมันไปตรงกับโน้ตคอร์ดคอร์ดนั้นตรงไหนนะครับเช่นคอร์ดนี้ก็ฉันไม่เคยรู้เห็นไหมครับตรงคำว่าฉันแล้วก็จำว่าฉันคือ C นะไม่เคยรู้ คนที่คนคือลง G นะ อ้าวนั่นนั่นลง F นะ มีค่าแค่ไหน นะครับ อ่าเราก็จะจำได้หรือในทางทฤษฎีนะครับครูตั๋วจะเขียนอย่างนี้ไว้เลยนะครับอ่าดูนะครูตั๋วจะเขียนเลขไว้เลยนะครับสังเกตไหม อ่าอย่างเช่นนี้นะครับอ่าเขียนเลขสองเช่นเลขสองนะครับบนหัว C ไว้เลยอ่าตัวจะเขียนอย่างนี้ คอร์ดนี้เราเข้าใจว่าคอร์ดสองจังหวะนะเราก็เขียนไว้เลยนะครับสองอย่างเดียวเลขสองอย่างใหญ่เลยนะ อ่า นะครับ พอเป็นเลขสี่ก็เขียนเลขสี่ไว้ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเห็นไหมหัวบนคอร์ดเขียนเลขสองไว้นะครับจะได้รู้ว่าเราเล่นสองจังหวะสองจังหวะคือดีดลงสองครั้งก่อน นะครับชินกับคอร์ดอย่างนี้หนึ่ง สองเปลี่ยนสามสี่เปลี่ยนหนึ่งสองเปลี่ยนสามสี่เปลี่ยนลักษณะอย่างนี้นะครับจะทำให้เราเข้าใจไงเข้าใจโครงสร้างของเพลงเข้าใจของลักษณะของการเล่นนะครับแล้วก็เข้าใจองค์ประกอบในการ ฝึกกีตาร์ว่าคอร์ดนี้ต่อด้วยไปคอร์ดอะไรตรงกับเนื้ออะไร นะครับเช่นเอาเพลงอื่นก็ได้เอาเอาเพลง อ่าช้าๆเนาะเช่น จีลมหนาวพัดโบกโบยอีดูแล้วสวยใสใสเอลมเย็นไหวไหวสวยดีอย่างเงี้ยนะครับข้อแรกจีสายลมหนาวพัดโบกโบยเห็นไหมครับหรือว่าเพลงอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าเพลงแพ้ใจก็ได้อ่าแพ้ใจเก็บสีไว้ในลิ้นชัก คงไม่อีแล้วรักแท้ เบื่อกับเอปวนแปร มันไม่อีและไม่รัก มันเหมือนเอฟ ชิงช้า ไม่อีไม่เอ อย่างเงี้ยและดีก็มีเธอผ่านเข้าจีนะครับแบบเนี้ยนะครับฟังมันอาจจะดูตลกนิดนึงนะครับฟังมันอาจจะไม่เป็นท่อนเพลงนิดนึงแต่ก็ให้คะเข้ากันไป นะครับให้คะเข้ากันไปเพลงไหนอีกเช่นอ่าเพลง อ่าเช่นเพลง อ่าตลอดเวลาเนาะ A ก็เล่นขึ้น พักซ้าย E เถิดนะ F sharp minor อย่างงี้ก็ได้ F sharp ก็ได้นะครับถ้า F sharp minor อย่างงี้มันก็ยาวไป รับ E ฟัน A เห็นไหมครับมันก็จะรู้ว่าอ๋อ A พักซ้าย E เถิดนะ F sharp minor อย่างงี้ก็ได้รับ E ตรง A ที่ที่ E แต่เราสอง F sharp อย่างนี้ก็ได้ อ่าเห็นไหมครับหลายๆเพลงนะครับเพลงไหนอีกอ่ะเพลง อย่าโกหก A อย่าทำ C sharp อย่างนี้ก็ได้ หลอกลวง B เธอนั้นจะได้ R E เห็นไหมครับ อ่าแบบเนี้ย ง่ายๆเลยปูพื้นฐานให้ตัวเองแบบง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องสนใจอะไรนะครับทำไมครูตัวต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ ทำไมต้องให้ซ้อมแบบอย่างนี้หนึ่งเราจะร้องเพลงได้เราจะจำคอร์ดได้เราจะจำเนื้อได้ด้วยเราจะไม่ได้จำคอร์ดได้อย่างเดียวนะครับทักษะนี้มันจะเป็นทักษะบูรณาการเขาเรียกว่าเนาะศัพท์เนาะก็คือจะเป็นการร้องฝึกร้อง ear training ด้วยฝึก ear training ฝึกฟังนะครับฝึกลงจังหวะคอร์ดนะครับ ฝึกท่องจังหวะฝึกท่องโน้ตแล้วก็ฝึกท่องคอร์ดด้วยนะครับมันจะเป็นการบูรณาการในลักษณะของการเล่นที่เหมือนกัน นะครับอ่าพอเข้าใจไหม นะครับก่อนอื่นนะครับครูตัวให้เอาคอร์ดที่เป็นลักษณะแบบแบบง่ายๆก่อนเนาะโดยยังไม่มี minor เยอะนะครับ นะครับอาจจะมีแค่คอร์ด C คอร์ด A minor คอร์ด D minor คอร์ด G ก่อนนะครับซึ่ง position ของตำแหน่งที่มือใหม่ที่ถามมาครูตั๋วก็คิดว่าก็ยังเล่นกีตาร์ได้ประมาณตีคอร์ดได้ประมาณนึงแล้วก็อยากเอาไปเล่นกับเพลงแล้วก็อยากจะสามารถที่จะจำคอร์ดได้นะครับอันนี้ครูตั๋วก็ขอแนะนำแบบนี้นะครับเพื่อการเล่นที่มันง่ายมันไม่ได้เครียดจนเกินไปเนาะสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อเราจะได้ซ้อมในระยะยาวได้นี้ข้อนี้สำคัญมากการซ้อมในระยะยาวได้มันจะทำให้เรานะครับไม่เบื่อ มันจะทำให้เราเนี่ยออยากซ้อมอยากหยิบกีตาร์มาเล่นแล้วก็สุดท้ายคือหัวใจสำคัญคือ มีความรู้สึกดีๆกับกีตาร์หมายถึงว่าการซ้อมกีตาร์การดีดกีตาร์ไม่เป็นอุปสรรคเนาะ อ่าไม่เป็นความทุกข์บ้างละไม่เป็นงานบ้างละไม่เป็นภาระบ้างละเราก็อยากจะเล่นดนตรีกับมันเราจะอยากผ่อนคลายกับมันแล้วก็เราก็อยากอยากฝึกมันโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงวัยเนาะนะครับอ่า เอาหลักการนี้ไม่ซ้อมดูนะมีข้อเดียวนะครับมีข้อเดียวนะครับเอาเพลงมานะครับแล้วก็ปิ้นมาอย่างนี้เลย นะครับหรือท่านจะไม่ปิ้นก็ได้บางบางอัน iPad มันเขียนได้เนาะท่านก็เขียนแล้วท่านก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับท่านไหนที่มี iPad ที่มัน แบบอ่านั่นหน่อยก็ไม่ต้องไปเปลืองกระดาษนะครับก็ทำแบบนั้นได้เลยเนาะท่านไหนมีอะไรสงสัยไหมครับถ้าไม่มีก็ อ่าครูตั๋วก็จะประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับถ้ามีก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครูตั๋วมาตอบนะครับส่วนใครที่อยากติดต่อสอบถามก็ รบกวน add ไลน์นะครับหรือว่าดูใน Facebook นะครับอยู่ใต้ทาน description นี่แหละนะครับเดี๋ยวเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็เรามา เรียนกีตาร์ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ทั้งพื้นฐานทั้งเทคนิคนะ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ฝากนิดนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe เป็นเพื่อนกันนะครับฝากนิดนึงเนาะช่องครูตั๋วก็เดินทางมาถึงเกือบ หนึ่งหมื่น Subscribe แล้วนะครับเหลือประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับ สี่ห้าร้อย Subscribe นะครับเดือนนี้ ปีนี้ก็น่าจะถึงนะครับฝากทุกๆท่านนะครับรบกวนกด Subscribe นะครับเป็นสมาชิกอะไรก็ได้นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ครูตั๋วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ